ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะครับเป็นสินเชื่อไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันครับ กู้ได้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการ รัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระขายของออนไลน์สามารถยื่นขอสินเชื่อกับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลังมีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับเป็นสินเชื่อพิโกหรือว่านาโนไฟแนนซ์พิโกก็คือสินเชื่อสำหรับ บุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคารหรือว่ากู้เงินจากธนาคารไม่ผ่านหรือว่าขอสถาบัน การเงิน ขอยื่นสินเชื่อจากสถาบันการเงินอย่างอื่นไม่ผ่านนะครับ ซึ่งสินเชื่อศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนี้มีบริการ มากกว่า ห้าพัน สาขานะครับทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาค กลางภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออกหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันลิงก์ไลน์ เฟซบุ๊กใดๆทั้งสิ้นต้องไปยื่นกู้ที่ สาขาของเขาเท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนอัตราดอกเบี้ย เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับจำนำทะเบียน รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถไม่ต้องจอดไม่ต้องค้ำไม่ต้องโอนรถผ่อนอยู่ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับรับรถ อายุสูงสุดถึง ยี่สิบ ปี เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อนะครับก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน เล่มทะเบียนรถตัวจริงที่ปลอดภาระแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารนะครับ เอกสารแสดงรายได้ครับ คู่ฉบับสัญญาเช่าซื้อจากไฟแนนซ์เดิมหรือสัญญาเงินกู้กรณีที่มีไฟแนนซ์นะครับ คุณสมบัติผู้กู้นะครับสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี อายุลดไม่เกิน ยี่สิบ ปี สำหรับลูกค้าเก่าที่ผ่อนชำระดีนะครับขอเพิ่มวงเงินออนไลน์ได้ ในแอปพลิเคชันนะครับใน Google Play Store สามารถเช็คยอดคงเหลือสามารถชำระงวดได้ทุกที่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสนใจ ก็ลองติดต่อไปที่ศรีสวัสดิ์ เงินสดทันใจมีหลายสาขานะครับเปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน บางสาขาก็เปิดตลอดครับสาขาก็หยุดไม่ตรงวันอาทิตย์ ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสินเชื่อส่วนบุคคล มีแค่เฉพาะสินเชื่อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สินเชื่อโฉนดที่ดินครับถ้าสนใจ ก็ลองติดต่อที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น แอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณห้าร้อยกว่าคลิป เป็นแนวทางเพื่อเข้าเงื่อนไขเพื่อจะเตือนเงิน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม